ครับกับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์พารวยนะครับ นี่ก็มีโอกาสมาหาปู่72หรือปู่บักแข็งใหญ่นะครับ มาตามตัวเลข ของเพิ่นนะครับเพิ่นฟันธงหรือบ่หรือยังหรือว่าเหลือยักโตเหลือกี่โต ก็มาเบิ่งนำกันนะครับพี่น้องตามพงษ์พารวยเบิ่งครับว่าปู่เราสิให้ จักโตครับ
เปลี่ยนแปลงคือ อยู่กับวาสนาไผมันเท่านั้น
ค่ะ <laughs> อยู่แต่วาสนาไผมันเนาะปู่เนาะ
แม่น มีโศกซื้อตัวเดียวมันก็ถูก
ค่ะ ค่ะ
มีวาสนาซื้อจังไดก็บ่ถูกคือเก่าแหละ
ฝันบ่คะปู่คะ
ฝันกับฝันว่าเป็นจุดดอกเจ้าไปดอก
พอเป็นจุดบ่คะ
แม่น
อืม ค่ะ
ถ้าแน่ๆก็คืออยู่ในนี่ล่ะบ่ต้องฝัน <laughs> แต่ว่าบนล่างมีแล้ว
ค่ะ
น่าจะมีวันนี้
ไม่เขาก็เล่าวันวะ
มาซื้อไว้เด้อพญาเทพมีเด้อเนี่ย นี่เด้อนี่ สิว่าบ่บอกอีกล่ะ
เอ้ ยเดี๋ยวนี้
ปู่มากตัวใดครับปู่
เฮ้ย
นี่อันนี้ล่างนี่นี่บนนี่ ชุดแดงๆนี่เด้งไปบอกบอกนะ
กูก็มัก เว้ย81มีเว้ย มัก05เท่านั้นแหล้วครับ57
โอ้ปู่มัก05กับ 57ค่ะ
39 ใส่กันกับคู่กันเมื่อวานนี้ ปวดจัด
ค่ะ ปู่เพิ่นมัก
นั่นละพิจารณาเอา FC ก็ได้
05กับ 57 ค่ะ
บอกเขา
มีแค่นี้แหละ
ตัวเน้นตัวบ่เน้นสรุป
จ้ะ
มายามใดก็คือเก่าละ ว่าเบิดแล้ว
เบิดแล้วติปู่เบิดแล้วสิบอกแล้วบ่ติ
เบิดแล้ว เบิดแล้วปล่อยเบิดวิชาแล้ว
ซุ่มวงกลมไว้ละ
ตัวว่องอีมันก็หลายพอด
ค่ะ เบิดวิชาแล้วปู่บอก
จะ คำนวณงวดหน้าต่อนั่นแหละ
ก็บ่เศร้าเฮ็ดดอกติ
เออ
เป็นได้บ่เขาว่าให้ลงราคาไปบุกมังกรฟ้าเป็นไดบุญ มังกรฟ้าเสียบ่บุญ
ถ้าแนวนั่นไปคือ หาซื้อยากเท่านั้น ลงไปนะ
ค่ะ
นั่นละ บางทีมันก็อาจจะถูก
ธรรมดาละ
เด็กกันแต่ลงไปปุ๊บ
ค่ะ
มันจะลังมาแล้วก็ซื้อยาก
ค่ะ
บางทีก็เครื่องค่าไปสินะเลยบ่ใครนั่นไปไหน
ค่ะ สายทหารเพิ่นมาตัวใดครับปู่สายทหารเพิ่นมาตัวใด
จักเลยบ่ได้เบิ่งจักเที่ย
บ่
บ่ใครนั่นนี่สายทหารนะ
อืม
มันจะลงไปส่วนมากถ้าบ่มีแน่ของเฮาเฮาก็บ่เอา นี่แต่เขาเจ้าสิเอาแปะ
อืม
<laughs> ในนี่ล่ะไปวิ่งเนี่ยสายทหารก็เลย
ไปสูตรมัน
ค่ะสูตรไผสูตรมันติปู่
แม่น
ค่ะ
ไปสูตรมัน
แต่ส่วนมากเขาเจ้าบ่เกินทางเดิน
อืม จ้ะ
เลขสายทหารเนี่ย ทางเดินเนี่ยเขาเจ้าสิเอา ลงไปแบบนั้นปะ มันก็678อันนี้ก็2589เนี่ยเขาเจ้าสิเรียกไปวิ่งเลยนี่
จ้ะ
2589เนี่ยมันส่วนกันได้นี่
อืม
9 2 5 8อันนี้ก็8 5 9นี่มันซ้อนกันก็หา8
ค่ะ
9นี่
ค่ะ
ก็ไปวิ่งได้
ค่ะ
นั่นละผู้มักวิ่งเนี่ยเขาจะไปจังซี่เพราะมันซ้อนกันทั้งเดือนมันนะ
เอามันชนกันอีหลีเนาะปูเนาะกับสูตรอัน
นี่เด้8 5 9นี่คดีกับมี8 5 9อันนี้เพิ่มได้2 2ถ้าตัวนี้ว่ามี2มันก็เรียบ8
ค่ะแม่นแม่น ค่ะ ค่ะ
5 9นี่ของเขาเฮ็ดไว้กับบนเด่น8 8จะเด่นดาวบนนะ
ค่ะ อืม
ล่างกับ5เนี่ย
ค่ะ
ตัวมาใส่กับ0 1 2ล่าง 1ถ้าดีกับ3กับ4เดินบน
ค่ะ
บนมันก็เป็นได้3 7 3 8เป็นไงได้เนี่ย3 7 3 8
ค่ะ
3กับ4บน หน่อย
ค่ะ
นี่ก็นี่ละสุดเต็มนี่ทำนี่ละ
อืม
38 37
ค่ะ ค่ะ
ถ้า57 58ไปได้กับมาเอามันนี่ก็ได้มันมีทางเดินอยู่เลขนะ
ค่ะ
คือเตรียมสูตรแล้วมีแค่นี้นี่2 3 5 ใส่บนคือใส่เกียร์กับ8ตารางก็2
ค่ะ
3 5มาใส่9กับ0ก็มีแค่นี้
ค่ะ มีแค่นี้
คือว่าบ่เกินนี้นะ
จ้ะ
เทคนิคบ่เกินนี้
เบิดแล้วสิบอกแล้วว่าติปู
แม่นถ้าบดออกจากถ้าบ่มีเลขนั่นในนี่เนี่ยบนล่างนะ พยายามทำใจไว้
<laughs>
เดี๋ยวมันบ่คือติ
<laughs> แม่นพยายามให้ติดอยู่ในนี่นี่
ค่ะ
เลขนะ
อยู่ในหกตัวนี้ว่าติปู
สูตรละโตละเอาสูตรละโตละบนล่างนี่ถ้าบ่มีแค่นี้
เอาสุดละตัว ค่ะ
พิจารณาไม่เลย ทำใจเลย
ต้องใจไว้เลย
แม่น
ค่ะ
เพราะแน่ๆมันก็ส่วนมากมันจะ บ่ค่อยหลุดนะมาสูตรละโตละ
ค่ะ
จะติดอยู่ตลอดนะ
อืม
ไม่ค่อยหลุดดิ
ค่ะ
เห็นปะ จะติดอยู่ตลอด
จ้ะ
นั่นแหละ พยายามให้มีในสูตรของเฮาละ คือสูตรหนึ่งเนี่ยเป็นบนสูตรสามเป็นล่าง สูตรที่มาใส่3กับ5เนี่ย มันก็บ่ค่อยหลุด
อืม
อันนี้เฮาเอามาเพียไว้ เพิ่มอีกตัวหนึ่งบน
ค่ะ
คือเขียนๆแล้วนะมันเน้นๆแล้ว
ถ้าบ่มีในหกตัวนี้ก็แสดงว่าบ่ได้กินเนาะปูเนาะ
แต่ทำนองนั้นละ
<laughs> ค่ะตรงนี้ซื้อติดไว้
แม่นให้ติด
ที่แน่ๆนี่คือ
ให้ติดอัน3 สูตรเฮาละสูตรใดก็ได้ให้ติดไปรถให้มีในสูตร3 สูตรนี้
ที่ตัวเลข จ้ะ ค่ะปู ค่ะ
มันบ่ค่อยหลุด
ค่ะ
คือวิ่งถ้าเขาจะวิ่งสายทหารก็ ถ้าบ่วิ่งในนี่ก็บ่ได้กินคือกัน
อืม
ต้องในนี่ไปวิ่ง
ค่ะ
<laughs> ภายในสูตรละตัวละตัวนี่ไปวิ่ง
ค่ะ
นั่นแหละ
เบิดแล้วพี่น้องซ้ำนี่ปูแล้วว่าเบิดแล้วซ้ำนี่นะคะบ่มีตัว
นอกนั้นก็มีแต่ไปหาเล่นได้เลยนะ
ค่ะ
อีก2 มื้อ
หาเล่น
แม่นบ่
ค่ะปู
2 มื้อเนาะ
ค่ะแม่นค่ะปูค่ะ
2 วัน
จ้ะ
ใจเย็นๆ
ค่ะ
<laughs> มีเวลาฝันอยู่2 คืน
<laughs> ค่ะปู
ได้ฝันอยู่อ่ะกู
เวลาฝันอยู่2 คืน
ค่ะ
ถ้าพูดนั่นก็หาจับหลักร้อยใช้รถ เด็กหกคู่นี่
ค่ะ
อาจจะมา3โตเรียกว่านี้
ค่ะ
ว่ามันนั่น
หลักร้อยของปู่เป็นตัวใดคะมีบ่
ร้อยเขาก็จับเอาในนี่แหละนี่จับ คือ2กับ0นี่ไหมถ้าสมัครก็คิดว่า0ล่ะ
อ๋อคิดว่าศูนย์น่าสิมาเป็นหลักร้อยอะค่ะ
แม่น แม่นคือ0 3 7 0 2 7 0 3 8 0 2 8เนี่ย0 5 7 0 5 8น่ะ
อืมค่ะ
คือ2เขาก็มาถ้ามาหน้านี่ถ้า57ถ้าบ่ได้ก็2ก็มาได้คือกัน2 5 7 2 5 8มัน2
อืมค่ะ
3 7 2 3 8ก็เป็นไปได้
ค่ะ
2กับ0ล่ะ
พวกคนไก่หน่อย
มาเป็นพันนะ
ค่ะ
ก็เนี่ยก็ออกจากนี่ล่ะเขาจับในเนี่ยใส่
อืมอยู่ในหกตัวนี่แหละเนาะค่ะปู่เนาะ
แมนคือตัวที่มาหันตัวที่มา
บ่หนีจากนี้
คือ2นี่มาหัน มันก็คืองวดก่อนเป็นเก็บ คือ3นี่มันก็ มีสูตรหนึ่งมันก็เด่นแล้วแต่ว่าหัน7กับ8มันซ้อนกันหลายเขาแยกบ่ได้
ค่ะ
ถ้าเอา7มากอะบ่ได้8ห่วง8ถ้าเอา7กับ8มากอะสิบ่ได้บนล่างความคิดมันนะเขาก็เลยเอา8มา7เลยบ่ได้
ค่ะ
งวดนี้มันคือกัน งวดนี้นี่3เนี่ย
ค่ะ
คือตัวนั่นมันคือ2
อืม
ซ้ำๆกันนะเขาเลยมากันไว้ให้
ค่ะ
มันละ คือ38 28ได้เด้37 27ได้
อืมค่ะ
คือมาหันถามมาคืองวดก่อนนี่เป็นจังซั่น คือนี่6 7 6 8เนี่ย
ค่ะ
ตัวนึงนะ
ค่ะ
ถ้ามางวดนี้นะถ้ามันเดินทางเก่าคือ3 8 3 8 2แมนนี่เขาก็มาให้แต่นี่8
8382 ค่ะ
3 8 2นี่ป่ะ
อืม ค่ะ
เรื่องนี้เขาก็เลยเอาสูตรหามันเดินดีเขาก็จับมาใส่เส้นนี่จับเพียไว้เส้นนี่
อ๋อ5758เนาะค่ะปู่เนาะวงให้พร้อมนะ
แมน แล้วก็ตัวนึงมา2คิดว่าถ้ามาบทมาลามมันจังมาได้นี่
ค่ะ
ทางนี้หนึ่งกับมานี่แหละ ก็หาศูนย์เนี่ยมาลางเลย
ค่ะ
มาศูนย์ทางเดินมันนะ
ค่ะ
คือ0กับ9ถ้าประกอบ3ตัวเนี่ยก็อาจจะมีตัวนึงแหละ
ค่ะ
ถ้าบ่มาตัวเก่าคือ03เท่านั้นไหม มันเรียกก็อันนี้เด้
ค่ะ
มันตัวเก่าโพด คือธรรมดาเขาก็ประกอบแบบนี้นี่95 93 05 03นี่นะ
ค่ะ
เลข4ตัวนี่
อืม
เอาตัว2คือเพียไว้ซื้อ
ค่ะปู่
เพียไว้ เพื่อมันหลุดนะ
ค่ะ
เพื่อกันมันก็จะเพิ่มอีกเป็น6คู่
อืม
คือมันถ้าเขาประกอบชุดนี้มันก็จะได้1 1 8 0 8แล้วก็03นี่03 08 13นะมาเนี่ย
ค่ะ
พอเอารางมาใส่สูตรนี้นี่ประกอบนี่เขามาจับใส่
ค่ะปู่
อันนี้สูตรนี้มันบนเขามาจับใส่กันมั่ว อันนี้คือจับใส่สูตรนี้ก็คือ95 93 05 03มีแค่นี้
อืม95 93 05 03
แม่นแล้วก็อันนี้ก็2นี่คือ9202นะคือเต็มสูตรนะเขาเลยมาเต็มสูตรกันไว้
โอ้ ค่ะปู่
คือตัวกันที่ซื้อดอก
ค่ะ
คือแน่ก็เนียนนะตาเล่นได้เล่นรถเนี่ยมุกกบนี่ตัวเดียวนี่
05ติจ้ะ
แม่น
05เด้อพี่น้องเด้อปูบอกว่าถ้าเล่นได้เล่นเลยค่ะ05
0550นี่ ตัวเดียวนี่
0550
0550นะครับ
แม่นเด่นเลยเพราะว่าทางเดินนี่มีทางเดินมีเห็น
ค่ะ อืม ค่ะปู
ทางเดินเดี๋ยวเฮ็ดทางเดินให้เบิ่งเพื่อความมั่นใจ มันเดินที่เก่านะ เบิ่งทางเดินมันก็ดี FC เบิ่ง
ค่ะ
ตะกี้เขาเฮ็ดแต่นี่ล่ะสองตัวเขาตัวนึงนะ เดินล่าง3กับ4มา30
ค่ะ
6กับ7มา57 6กับ7มา07มาหันนะ0 กับ1มา03วันนี้
ค่ะ ค่ะ
ฝนตกต่อกัน
5กับ 6 สองตัวนี่ คือเขาจับล่าง
อืม หากับหกนี่จับล่าง
คือเขา แมน
ค่ะ
คือเขาเลยจับออกมาหาแล้ว นี่ละ
ครับ
ศูนย์นี่กับล่างบัดเก้าเก้ากับ0นี่
ค่ะ
ครับ
เป็นทางเดินล่างเขาก็จับใส่เลยนี่คือ95 05นี่สองตัว
อืมค่ะ
ถ้ารถมากจะเป็นนิดนี่จะเป็นนัน06 96ตาคิดว่าบ่ลดบอกตัว6นี่บ่ปานใด6นี่เขาบอก
อ๋อหามาแล้ว
แม่นเอาตัวเดียวเลย
ค่ะ
แล้วก็นี่มองนึงนะ มองเพื่อความมั่นใจนี่เพิ่มความมั่นใจขึ้นมาสองตัวใต้สมาจะมาล่างนี่
ค่ะ
นี่1 กับ
ค่ะ ค่ะ
5นี่มันออก57นี่เห็นปะมันจับใส่กันเลยนี่57ออกล่างอันนี้ก็6กับ0นี่
ค่ะ ค่ะ
ออก07เห็นปะเนี่ยนี่จับใส่ตัวเท่านี่7กับ3นี่ออก 07แล้วมาหันนี่3กับ7นี่
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็6 7 0เห็นปะมา30 03นี่แล้วก็76มาหมดเด้นี่มันทั้งหมดทั้งล่างนี่
อืม ค่ะ
ครับ
คือทั้งไตนี่จับเส้น3ตัวบนเทิงนี่
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละมันเข้าบนล่างนี่มันตาสมัครมันล่างมันหลายงวดแล้วบอลผัด
ค่ะ
นี่30 03นี่เห็นปะ
จ้ะ
สมัครจะจับเส้นตัวนี้30 37มานะ ก็แล้ว6นี่7
ค่ะ
7 6ก็มี
อืม
งวดนี้เหลือเรียกอยู่แค่นี้
ค่ะ
มันก็เลยมั่นใจนะ
อ๋อก็เลยมั่นใจ
แม่นถ้าบ่ได้ก็คือ00 ไปเลย
มีแต่ศูนย์กับห้า
แม่นมีสองตัวนี่
มีสองตัวเด้อพี่น้องเด้อปูเราก็เลยเกิดความมั่นใจ
แม่น ส่วนนี้ก็ล่างนี่ 5นะครับ5กับว่าส้นฝั่งนี้บัตรเนี่ยเห็นปะ
ค่ะ
มันส้นกันก็คือใช้ศูนย์ตัวเดียวนี่นี่จับเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
5550ไปซั่น
อืม
ตาหาบ่นั่นดอก
ค่ะ
บ่นั่นเขาจับใส่ตัวนี้อย่างเดียว
ค่ะ
0550นี่
ค่ะ
ก็เลยศูนย์มาหลายก็เลยจับมาใส่หลักร้อยซะเลย
อ๋อ
หมายมันหลายมันมาได้ดินี่มัน7 6 7เห็นป่ะนี่
ค่ะปู
ทั้ง 7ทั้ง6 7ก็มานี่
ค่ะ
30แล้วก็76 67มานี่เห็นป่ะมันเข้าบ่สุดโตเด้เดี๋ยวมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละมันนี่มีเหลือแค่นี้เห็นง่ายเลย
อืมเหลือสำนั่น ปูก็เราก็เอาศูนย์มาใส่หลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ถือว่ามีโลกจำโลกมีเมียจำเมียมีผัวจำผัวกับอุบาทพ่อนะ ตัวนี้ เราผู้เรียก มีวัดจำวัดบ่ปู
ค่ะ
ไม่รู้คือว่าควันแก้ทรงจำเสียว่าซั่น
เกิดเลย <laughs>
เอาแก้ทรงจำเสียว่าซั่น
ค่ะ
นั่นแหละ
โค้งสุดท้ายตัวเลขของปู่กับบ่เปลี่ยนแปลงมีซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
คือเก่ามีแต่เน้นให้เท่านั้น
ตัวเดิมนะครับ
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนแปลง
คือเก่าละ
ค่ะ
เน้นได้เน้นตา อยู่ที่ ได้แล้วซื้อได้บ่เท่านั้น
ค่ะ
<laughs> นั่น
หาซื้อให้ได้ว่าติปู่
เท่านั้นก็อยู่วาสนา
หาซื้อเอา
ค่ะ บัดนี้ได้แล้วกะ
อืม
กลับลาปู่ได้บัดนี้ครับปู่คะ
ลาจ้าคำแล้ว
กราบนมัสการ
นมัสการค่ะ
เดินทางปลอดภัยเจริญพรเจริญพรทางปลอดภัย
พี่น้องก็คือสิได้เบิ่งได้ชมกันแล้วครับมีประกาศก็จบเลยนะครับเด้อ ปู่72แล้วก็เด่นมาแล้วครับ ฟันมาแล้วก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นเราก็มาเบิ่งมาชมกันแล้วครับเป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อพงผู้เลยได้นำเสนอพี่น้อง FC ได้เบิ่งชมกัน ครับก็กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงครับเอาไว้คลิปหน้าพอกันไหมครับกับสวัสดีครับ